เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน มูลนิธิ เอ็ม โอ เอ ไทย ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี อาจารย์ดร.ศตพล มุ่งค้ำกลาง คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในโครงการขยายและพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การจัดการระบบอาหารสุขภาวะด้วยวิถีเกษตรธรรมชาติ เพื่อสร้างพลเมืองอาหารสู่การพัฒนาต้นแบบชุมชนอาหารสุขภาวะ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี กับเทศบาลตำบลท่าศาลา มูลนิธิ เอ็ม โอ เอ ไทย และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส โดยมีสาระสำคัญตามบันทึกลงนาม เพื่อพัฒนาพื้นที่ต้นแบบในการจัดการระบบอาหารสุขภาวะ ให้ประชาชน ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคสามารถเข้ามาเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ของการนำแนวคิดไปพัฒนาให้เกิดชุมชนสุขภาวะ เพื่อพัฒนาพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภค เพื่อสร้างการเรียนรู้ถึงแนวคิดเกษตรธรรมชาติ อาหารศึกษาและสร้างความเชื่อมั่น เกิดแรงบันดาลใจในการปรับเปลี่ยนสู่การเป็นพลเมืองอาหารที่ผลิตและบริโภคอาหารสุขภาวะ ตามแนวทางเกษตรธรรมชาติตลอดจนเพื่อพัฒนากลไกสำคัญในการขับเคลื่อนชุมชนสุขภาวะ โดยสร้างความรู้ความเข้าใจถึงแนวทางในการดำเนินงานตามวิถีเกษตรธรรมชาติ อาหารศึกษา และสร้างทักษะของการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่จะช่วยขยายกลุ่มเป้าหมาย ให้มองเห็นคุณค่า ความสำคัญ และตระหนักถึงการผลิตและบริโภคอาหารมากขึ้น และเพื่อสร้างกลไกในการสื่อสาร เพื่อช่วยสร้างการรับรู้การเรียนรู้ในวงกว้าง ต่อความสำคัญของการผลิตและบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะ และเกิดเป็นกระแสความต้องการที่จะสามารถผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้ โดยบันทึกลงนามความร่วมมือฉบับดังกล่าว มีระยะเวลาของสัญญา สาม ปี คือระหว่างวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด